มาเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนแบบใหม่นะครับ บึ๊บถอดได้นะครับ ใส่ง่าย อันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงครับ สามารถพับล้างตรงนี้ได้นะครับ พับเปิดได้ล้างได้ โอ้ดีจังเลย ใครอยากรู้มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะมาเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะครับ แบบด้านหน้าและแบบด้านหลังเนี่ยเป็นแบบแบบใหม่ คือผมไปเจอใน Shopee มาแล้วว่ามันแบบถูกใจมากสำหรับคนที่แบบชอบล้างรถนะครับ มันจะสามารถเปิดถอดได้ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมถอดออกกันเลยเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมติดแบบนี้ไว้อยู่นะครับ ติดแบบนี้ไว้ แล้วเพิ่งเอาออกนะครับ วิธีการเอาออกอ่ะคือให้ไปหาพวกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ครับ ผมไม่มีเส้นเอ็นผมไปซื้อที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาครับ อันนี้มวนนี้มันสี่สิบบาท เป็นแบบอันนี้ละสี่สิบปอนด์ยาวร้อยเมตร แต่จริงใช้แค่ไม่เยอะหรอกครับ เนี่ยผมใช้ไปเท่านี้ คือแบบพันให้มันหนาๆหลายๆอันมันจะช่วยรูดออกมาทำให้แบบแกะกาวสอง อา ได้ง่ายมาก เนี่ยพอแกะเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีคราบเนี่ยออกหมดเลยง่ายมาก เนี่ยผมจะแกะนะครับ ของผมเนี่ยมันใช้แค่ ของเดิมมันใช้แค่ไขควงนะครับ ไขควงแฉก มีน็อตสองตัว ปกติมันจะมันจะใหญ่ๆใช่ไหมพอใหญ่ๆแล้วมันจะกระแทกโดนตรงนี้มันจะเป็นรอย ช่วงนี้จะเป็นรอย เนี่ยแต่ข้อข้อเสียของตัวเนี้ยเห็นไหม ข้างหลังตรงนี้มันจะมีคราบที่เราไม่สามารถล้างรถได้ ไม่สามารถล้างล้างสีตรงนี้ได้ เดี๋ยวจะมาดูที่หลังว่าไอตัวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะมันดียังไง อันนี้คือแกะมานะครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับที่ห้อ HEMI ผมไม่แน่ใจว่าไม่ไม่รู้เรียกว่าอ่านว่าอะไร ที่ร้านเขามีสองแบบ ผมเลยซื้อมาสองแบบเลย อันนี้ผมจะติดไว้ด้าน อันนี้ผมจะติดด้านหลัง ส่วนอีกแบบเนี้ย ผมจะติดไว้ด้านหน้า ผมจะลองทำทีละอย่างนะครับ เนี่ยครับปึ๊บ นี่แบบเป็นแม่เหล็กอะไรนะ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร แบบ มันแน่นอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะแปะอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาป้ายทะเบียนแปะเข้าไป แล้วก็ปึ๊บ นี่จะสามารถ ขึ้นมาได้นะครับ เราจะสามารถล้างช่วงนี้ได้
อ๋อมันพับขึ้นมาได้ใช่ไหม
ใช่พับขึ้นมาได้ แต่ตอนติดนะครับ เห็นที่ร้านเขาบอกว่าเนี่ย ตรงเนี้ยกรอบป้ายทะเบียนของเราอ่ะก็ควรจะติดแค่ แค่ประมาณนี้นะครับ อย่าขึ้นเยอะ เพราะขึ้นเยอะเนี่ย จังหวะที่มันยกขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราแปะไปเยอะเนี่ย มันจะติดข้างหลัง เนี่ย ถ้ามันขึ้นมาพอดีมันก็จะเห็นไหม ตรงนี้ได้ อย่ามันไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตรงตรงเนี้ยมันจะไปชนกับสีรถ มันจะเป็นรอยอีก กับอีกแบบนึงนะครับ อีกแบบนี้ด้านหน้าที่ผมจะใส่เนี่ย มันเราสามารถยก ออกมาได้ เห็นไหม
อ๋ออันนี้คือถอดออกมาเลย
สมมติว่าถ้าใส่ถ้าเราใส่ด้านหลังใช่ไหมครับ เนี่ยตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติมันติดกันนะ สามารถถอดออกมาได้ แต่ข้อเสียของอันนี้ถ้าใส่ด้านหลังเนี่ย มันจะต้องเผื่อด้านบนไว้ค่อนข้างเยอะหน่อย
เพื่อที่จะถอดออกมา
ผม ใช่ เพราะว่าจังหวะมันถอดเนี่ย มันต้อง มันต้องเข้าล็อกมัน นี่ เนี่ยรูออกมีแค่นี้เอง เนี่ยเท่านี้ ต้องแบบเอียงก็ไม่ได้นะ ถ้าเอียงก็ไม่ก็ไม่ออก คือคราวนี้ก็จะเหลือแค่นี้ มันก็จะถอดได้ มาดูซิว่ามัน อืมก็ ชิ้นนี้ก็หนาเท่าๆกัน ก็คือจะเหลือพื้นที่ที่สามารถ ล้างได้ที่ยังล้างไม่ได้ก็คือเท่านี้เนี่ยเท่านี้ที่ล้างไม่ได้ประมาณนี้ แต่ก็ตรงนี้ก็จะได้ขึ้นมา เนี่ย ตรงนี้ก็ล้างได้เห็นไหม
อืม
ตรงนี้ก็สามารถใช้พวกอะไรนะ ไอ้แปรงเนี้ย ล้วงเข้าไปได้มากกว่าเดิม เนี่ยสะอาดหมดนะครับสำหรับคนที่ชอบล้างรถ เริ่มแรกเนี่ยผมจะแปะ อันนี้ก่อนกาวสองหน้านะครับ เหมือนในชุดเขาจะไม่ได้ให้มาต้องเตรียมเองนะครับ ที่ร้านแนะนำว่า ไม่ต้องแปะเยอะนะครับ แปะหนึ่งครับ แปะสอง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาถอดอ่ะมันจะ มันจะเยอะพอมันเยอะเนี่ย มันจะแกะออกไม่ได้เอาแกะออกยาก สองแนว นี่แล้วก็ อาจจะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้จุดเป็นสี่จุดนะครับ แต่เล็กๆ กันตรงกลางมัน ขยับตีก้องแก๊งก้องแก๊งอาจจะมีเสียง ติดกาวสามเอ็มเสร็จปุ๊บ คราวนี้เราก็ไปตั้งจุดก่อน ว่าตรงนี้เขามีให้ทั้งหมดสองรูนะครับ ชอบต่ำชอบสูงก็ ว่ากันไปนะครับ อยากล้างรถ <laughs> อยากล้างรถนี้จังเลย อ๋อผมว่ารูบนเนี่ยนะ นี่นะครับ หลังจากที่ผมก็ทำความสะอาดตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็คราวนี้จะติดตั้งแหละ ในชุดเขามีน็อตมาให้ สมมติว่าซื้อคู่หนึ่งก็ให้ถุงหนึ่งนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ น็อตก็มีหลายแบบก็ลองดูนะครับ ของผมกะว่าจะใช้ตัวไหนดี ผมก็ไม่รู้ <laughs> ตัวนี้แล้วกัน เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เพื่อได้ตาม อุ้ย จะได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้มันตำแหน่งป้ายเราอยู่ตรงกลางนะครับ ใครจะใช้รูบนหรือรูล่างเนี่ย ก็ เลือกเอานะว่าความสูงของแต่ละคนไม่เท่ากัน แบบอยากให้ป้ายเราแบบพื้นที่ท้ายรถของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อืม เรียบร้อย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นนีโอไดเนียม น่าจะเป็นชื่อของตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็คราวนี้เราจะไปแกะ กาวสองหน้านะครับ เพื่อเตรียมจะติดแผ่นป้ายทะเบียน ใครที่ชอบล้างรถนี้สามารถล้างเพิ่มขึ้นได้นะตรงนี้ สะอาดได้มากขึ้น มากกว่าเขาเรียกว่าเกาะป้ายทะเบียนเดิมๆนะครับ วิธีแกะกาวสองหน้านี้ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ กดเข้าไปที่มุมนะครับ มุมใดมุมหนึ่ง ถ้ามุมนึงไม่ได้ก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ จะช่วยให้ดึงออกได้ง่ายนะครับ ก่อนจะแปะป้ายเข้าไปก็อย่าลืม เช็ดฝุ่นออกให้ให้ได้เยอะก่อนนะครับ การแปะนะครับให้เรากด ไปที่ตัวตำแหน่งที่มีกาวสองหน้านะครับ กดค้างไว้สักสามสิบวินาทีนะครับจะช่วยให้แน่นขึ้นกดค้างไว้นะ
แล้วอย่างนี้ตอนที่เราแปะใหม่ๆอย่างเงี้ยห้ามล้างรถไหม
คือเคยอ่านมาเขาบอกว่าแปะกาวสองหน้าต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะใช้งานได้นะถ้าเว้นยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ก็ดีไม่เว้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเว้นก็ดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้มันจะยังไงแต่ว่าไอ้กาวสาม สาม เอ็ม สองหน้าตัวนี้มันดีอยู่แล้วเวลาลอกออกไม่เป็นคราบขุยๆเหมือนรุ่นสมัยก่อนที่เป็นแบบไอ้สีเหลืองๆอ่ะที่เป็น ฉลากเขียวๆรุ่นนั้นโหเหมือนเป็นแบบโฟมโฟมผมว่าน่าจะพอละ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเปิดสุดอึ๊บสามารถล้างเพิ่มได้เห็นไหมครับจากที่มีเนี่ยเห็นไหมยังมีรอยเก่าอยู่เลย เรียบร้อย อันนี้เราจะติดด้านหน้านะครับแต่ส่วนอันที่จะถ้าติดด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะข้างบนต้องเหลือที่ประมาณห้าเซนแต่ข้างหน้ามันไม่ต้องเหลือเพราะว่ายังไงมันก็เหลือเยอะอยู่แล้วผมแกะออกมาก่อนนะ ก็คือตรงนี้ยึดตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ เวลาสไลด์ก็ ต้องตรงร่องนะครับ
แต่คือมันดูง่ายอยู่แล้วเพราะมันไม่มีอะไรมาปิด
ผมถามเจ้าของร้านมันจะหลุดไหมเนี่ยถ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ลองวิ่งมาหลายเดือนเลยนะครับ วิ่งเป็นร้อยอะไรเงี้ยก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าการที่มันจะออกมาได้เนี่ยมันต้องตรงเป๊ะๆเนี่ยถ้ามันเอียงอย่างเงี้ยมันก็ออกไม่ออกนะครับเพราะว่ารูที่ที่มันจะออกเนี่ย
ป๋า
มันก็คือเท่าแทบจะเท่ากับตัวความหนาของชิ้นตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้มันเป็นอะไรนะนีโอไดเนียมดีโอไดเมียมคือแม่เหล็กแบบชนิดแบบแรงยึดสูงนะครับ ตอนจะติดนะครับก็ ฟึบ ตัวนี้จะไม่มีปรับสูงต่ำนะครับ แต่แค่ปรับซ้ายขวาได้ ถ้าแบบเล็งแล้วมันตรงกลางก็ ขันให้แน่นเลยนะครับ สำหรับรถที่บางคันนะครับที่แบบช่วงหน้ารถอ่ะมันโค้งๆอะครับตอนที่ติดตรงนี้ครับก็ต้องเขาเรียกว่า
แคบแคบ
ปรับระดับดึงแล้วก็ขันให้มันตรงนี้มันตรงถ้าไม่ตรงอ่ะ ตัวนี้ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ผมจะติดกาวสองหน้าแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับติด สี่จุดซ้ายขวาสองแล้วก็ตรงกลางบนล่างอีกสองนะเป็นสี่จุด นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกา
อืมเอาเลนส์ครับ ข้อดีนะครับ ของไอชิ้นเนี้ยถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่า มีป้ายป้ายญี่ปุ่นนะครับเวลาเราไป meeting ครับ เราก็ซื้อแผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่ง
ญี่ปุ่น
สามารถแบบ
ญี่ปุ่น
เปลี่ยนได้เลยแบบ เหมือนเรามีหลายป้ายครับ
ญี่ปุ่นญี่
เวลาไป meeting สมมติว่าเราเราใส่ป้ายป้ายรถของเราทะเบียนของจริงของเราใช่ไหมครับพอไปถึงงาน meeting เราสลับได้เลยไม่ต้องแบบมาแกะใช้นงใช้น็อตนี่แค่มือก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่นะครับ นี่แหละเรียบร้อยนะครับแล้วเขาต้องมาเล็งว่าตำแหน่งป้ายเราอยากได้สูงได้ต่ำเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแปะแล้วนะครับนี่ผมแปะกาวสองหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราก็เล็งตำแหน่งตำแหน่งเอานะครับแต่ถ้าแกะตรงนี้แล้วแปะตรงนี้มันก็ได้นะครับแต่ว่าผมมีวิธีหนึ่งที่ผม ผมว่าน่าจะ work นะครับก็คือเราเอานี่ไม่อยู่ใช่ไหมครับ เราอย่างนี้ปุ๊บสมมติเราแกะปุ๊บเรียบร้อยเราก็ แปะเข้าไปอย่างนี้เลยแบบตำแหน่งที่แบบ ผมว่าติดกลางๆก็ดีนะครับ มันจะได้ balance ด้วย แกะนะครับ กาวสองหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เทคนิคเดิม ด้านนี้เนาะปึ๊บ เออจะได้เพราะดูด้านนี้เราจะได้กดอันนี้ด้วยนะครับ กดกาวสองหน้า ปึ๊บ แล้วกดไปเลยสามสิบวินะ เบี้ยวมาเออเบี้ยวอะ เบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรมั้ง ตอนเลงก็อย่าลืมนะครับเอาให้ไม่เบี้ยวเหมือนผมนะ ขี้เกียจแกะละโอเค เสร็จแล้วมาใส่กัน อ๋อเรียบร้อยเอาใหม่นะ ปึ๊บ อืม ไม่หลุดแน่นอนเขาบอกที่ร้านบอก วิ่งเป็นร้อยก็ไม่หลุด เดี๋ยวผมช่วยเทสให้ว่ารอดเปล่า <laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับการติดแผ่นป้ายทะเบียนแบบใหม่ของผมคือผมมองว่าคือในเรื่องของคนที่ชอบทำความสะอาดรถนะครับเพราะว่าเราสามารถถอดออกมาล้างในจุดที่ไม่สามารถล้างได้อันนี้คือจะเป็นข้อดีของมันอย่างมากเลยนะครับก็ถ้าใครจะสั่งซื้อก็เดี๋ยวผมทิ้ง link สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยหรือรายละเอียดใต้คลิปนะครับสุดท้ายนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และและที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆชอบใช้ป้ายกรอบป้ายทะเบียนแบบไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ